สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นอำนวยพร ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโบลิวาร์แห่งเวเนซุเอลา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโบลิวาร์แห่งเวเนซุเอลา ซึ่งตรงกับวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พณท่านนายนิโคลัส มาดูโร โมโรส ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโบลิวาร์แห่งเวเนซุเอลา กรุงการากัส ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโบลิวาร์แห่งเวเนซุเอลา ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวเนซุเอลา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง จะเจริญงอกงามและกระชับแน่นแฟ้นต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว